สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Thejongchannel นะคะ คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวกรุงเทพกันค่ะโดยที่คลิปแรกนี้ จะเป็นการพาไปร้านอาหารของพี่โปงลาง ก็คือชื่อร้านว่าครัวสแตกแดกตับนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าจะมีอะไรที่น่ากินแล้วก็จะได้เจอพี่อีทไหม ตามไปดูกันเลยค่ะ
กระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาเมื่อใดเข้ามาสิหล่นลงพื้นดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์กับแขกไว้ก่อน กูเคลียร์กับแขกไว้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวจอดโอเคโอเคโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือสี่ไม่สี่ กูก็เป็นทางผ่านของผู้ใดมาเลย หยอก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 เออโอ้ขอบคุณเซียนหรั่งมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใส่พริกด้วยไหม เดี๋ยวใส่ผักด้วยเตรียมผักเตรียมพริกด้วยเอา เดี๋ยว ตามเหรอ นะครับแก้ตัว เป็นไง สุดยอดครับ